วันนี้ที่เบลเยียมฝนตกค่ะทุกคน ตกแต่เช้าเลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะวันนี้ ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย เราไม่ต้องแดดร้อนแล้วนะคะ โอ้โห สงสารดอกกุหลาบจัง กำลังบาน เจอน้ำฝน ดอกบางดอกจะเน่าไหมเนี่ย แต่ก็ดีสำหรับผักของเราค่ะ โอ้โห ก้านใหญ่ๆ เหมือนผักคะน้าเลย น่าจะหักไปทอดได้นะนี่ออกดอกแล้ว ใบชุ่มฉ่ำไม่ต้องรดน้ำ อันเนี้ยเขาจะอยู่กลางแดดนะคะ ใบเขาก็เลยเขียวใหญ่ ส่วนที่อยู่ในแปลงหลังสวนน่ะ เขาไม่ค่อยได้เจอแสงต้นเขาก็จะไม่ค่อยแข็งค่ะ แต่ยาวๆดูพริกเรา สดชื่นได้น้ำฝน โอ้ยดอกกุหลาบ เจอฝนหมดเลย แต่ละพวง ทั้งหมดนี่4พวงนี่เจอฝนหนักๆเลยนะคะเนี่ย กุหลาบพวงนี้ของกบก็น่าจะโดนฝนนะคะ สีสวยมากค่ะทุกคน ภาพจริงนะคะที่นี่มันจะเป็นสีชมพูพาสเทลค่ะ มันไล่ระดับสีสวยมากๆค่ะ ไม่รู้กล้องกบจะชัดไหมจะถ่ายให้ดูยังไงว่าแบบสีเขาสวยหวานมากค่ะ แล้ววันนี้เจอฝนซะด้วยเพิ่งบานได้ไม่นาน เขาเจอแดดหนักไม่ได้นะคะเนี่ยเขาจะไหม้ แล้วก็แห้งเร็วมาก สวยมาก แล้วสี่ช่อเนี่ย เหมือนเราปักแจกันในสวนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในหมดนะคะ เขาก็จะเป็นกลมๆอยู่ข้างในหมดเลย สวยค่ะ มองมาจากไกลๆมองมาจากในสวน แต่ละฝั่งสวยค่ะเนี่ย เสียดายเจอฝน อยากให้บานนานๆ ทุกที่ค่ะตอนนี้ฝนปรอยๆ เป็นการรดน้ำให้กับสวนด้วยค่ะ เพราะว่าหญ้าเราแห้งตายเป็นบางจุด ตรงที่อยู่ตรงสวนกบตรงนั้นน่ะ ตรงที่เป็นบ่อ เขาไม่ได้รับแสงจากต้นอาคาเซียค่ะ ต้นอาคาเซียไปไม่ถึง ช่วงบ่ายแดดมันร้อนมาก สามีเอาสายยางมาเติมน้ำในบ่อ พอมันระเหยขึ้นไปข้างบน ผักชีเราสวยน่าดูเลยนะคะเนี่ย คงชอบเนาะฝนตกแบบนี้ ว้าว กบอยากจะปลูกให้มันห่างๆนะ แต่มันก็ถี่ทุกปีเลยค่ะ ขึ้นเยอะจริงๆ สภาพผักเมื่อคืนค่ะทุกคนเจอฝน สวยมาก ดูไม้แมงลัก ไม้แมงลักก็สวย กระถางนี้โหระพานะคะ จากที่เห็นเล็กๆ ตอนนี้แตกสวยแล้วค่ะ ได้น้ำฝนเนาะ นี่ธงเทงฝรั่งค่ะ โตเร็วมาก ดอกไม้กระถางนี้ก็แตกกิ่งก้านสวย ดอกไม้แม่ย่าค่ะ ไฮเดรนเยีย สีชมพู ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชีหนาม บางคนก็เรียกผักชีหนามเนาะ ผักชีใบหนาม อ่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ เอาไว้ใส่ลาบให้คุณสามี เริ่มแตกแล้วค่ะทุกคน พอเขาเป็นดอกเราก็ตัด แล้วก็แตกเรื่อยๆ กระถางนี้รู้สึกว่าโตเร็วกว่าเพื่อนค่ะ กบจะใส่น้ำไว้อย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากแป๊บเดียวมันก็ยุบแล้วค่ะ เขาชอบแดดแรงเนาะ
วันนี้กบมีเมนูแอปเปิลดองค่ะ กบจะดองไว้แทนมะม่วงนะคะ เพราะที่นี่หามะม่วงยากกว่าแอปเปิลค่ะ
กบจะใช้แอปเปิลเขียวทั้งหมด 4 ลูกนะคะ เพราะว่ากบมี ขวดโหลดองเนี่ยนะคะ แค่ 2 โหลเล็กๆเองนะคะ
ขวดโหลที่เราจะนำมาดอง เราก็เอาไปต้มไปลวกน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ล้างแอปเปิลให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ค่ะ เตรียมหม้อที่จะต้มน้ำใส่น้ำเปล่า 1 ลิตร น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะ เกลือ 5 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำส้มสายชูที่ทำจากแอปเปิลอีก 5 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำส้มธรรมดาก็ได้ค่ะ คนพอให้ทุกอย่างละลายก็ปล่อยไว้ให้เย็นค่ะ ก่อนที่จะนำไปใส่ในขวดโหลที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำดองเนี่ยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ว่าชอบเค็มชอบหวานแค่ไหนนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาให้สนิทนะคะ ทิ้งไว้ 3-7 วันค่ะ แล้วแต่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็จะเป็นเร็วค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน หน้าตาน่ากินไหมคะ เห็นแล้วน้ำลายสอเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ทำตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ